ของที่เราไปหามาได้แต่ละรอบ ส่วนใหญ่ก็จะเอามาทำกินเองนี่แหละครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ยได้ปลาช่อนมาตัวนึง ก็ว่าจะเอามาทำตำแจ่วกิน ตำแจ่วปลานึ่งผักกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ อร่อยเลยครับ กับข้าวแบบบ้านๆ เรา หามาเอง ทำเอง กินเอง ครบสูตรครับ แค่ได้ปลาช่อนมาตัวเดียว เราก็ทำให้กินทั้งบ้านได้ ไอ้เรามันพวกอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ละ ว่าไปก็นานเหมือนกันแล้วนะเนี่ย ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปหาปลาแล้วก็เอามาทำกินให้ทุกคนดู เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันเป็นหน้าหนาวครับ ปลาหายาก มันจะไม่เหมือนช่วงหน้าฝน ถ้าเกิดช่วงหน้าฝนเนี่ยไปวันไหนก็ได้ครับ สูตรแจ่วปลาลาวหล่มก็เหมือนเดิมครับ เอาพวกพริก กระเทียม หอมแดงเนี่ยไปโดนไฟให้มันเกิดกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็เอามาตำรวมกับเนื้อปลาที่เราต้มน้ำปลาร้าไว้ ปรุงรสความนัวด้วยผงชูรส เพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยด้วยบักขี้เขือ ตำให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เพิ่มความหอมปิดท้ายด้วยใบต้นหอม แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกรอบนึง แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แจ่วปลาสูตรลาวหล่ม พอเสร็จแล้วเนี่ยจะกินแบบตำแห้งแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะกินแบบเพิ่มน้ำปลาร้าให้เราต้มไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดบ้านมีคนเยอะแล้วได้ปลามาน้อยเนี่ย เราจะใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปครับ มันจะได้กินกันได้หลายคน เราก็ว่าเราโชคดีครับ ได้ทักษะการใช้ชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เด็ก เออ แล้วก็อีกอย่างวันนี้อยากนำเสนอเลย ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักหรือว่าจำได้หรือเปล่า จะมีผักอยู่ชนิดนึง มันจะมีให้เรากินตอนช่วงปลายหนาวนี่แหละ มันคือดอกอีจ้อครับ ถ้าเป็นดอกเนี่ยลักษณะดอกมันจะเป็นดอกสีเหลือง แต่ถ้าเกิดเอาเก็บไปทำกินเนี่ยจะเก็บไปตอนที่มันตูมๆ ขับมอไซค์ผ่านมาเจอพอดี ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วครับ